บริษัท วู๊ดเวิร์ค จำกัด สาขาแอดวานซ์ ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์เจ็ด หมู่ ห้า ตำบลเขามีเกียรติ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ ตุลา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บริษัทดำเนินธุรกิจผลิตไม้ยางพาราแปรรูปอบแห้ง เพื่อส่งออก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บริษัท วู๊ดเวิร์ค จำกัด ได้มีการพัฒนาประสิทธิภาพและเทคโนโลยีในการผลิตควบคู่ไปกับการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้สำหรับด้านบุคลากรนั้น บริษัทถือว่าพนักงานทุกคนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่ง ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาความรู้และดูแลความเป็นอยู่ที่ดีไปพร้อมๆกับการเจริญเติบโตของกิจการบริษัท อันเป็นการสร้างความร่วมมืออันดีระหว่างพนักงานกับบริษัท ในการพัฒนามาตรฐานการผลิตสินค้าที่มีประสิทธิภาพด้วยเจตนาอันแน่วแน่ บริษัทจึงได้พิจารณาปรับปรุงสวัสดิการที่พนักงานได้รับอยู่ในปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้พนักงานยึดถือเป็นหลักเกณฑ์และแนวทางในการพึงใช้สวัสดิการอย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุด
สวัสดีค่ะ พี่นิกนะคะ ชื่อนางสาวปรารถนาสุวรรณโนค่ะ แรงบันดาลใจของพี่เหรอคะ ก็คือพี่อยากมีสุขภาพจิตที่ดี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เอ่อเป็นคนสวยขึ้น ร่างดีขึ้น แล้วก็เราก็สามารถดูแลคนในครอบครัวได้ไปยาวๆ
สวัสดีครับ ผมน็อตณัฐพงษ์อภัยนะครับ ผลลัพธ์ในการเลิกกินเหล้านะครับ ผมก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นครับ แล้วตื่นเช้ามาเนี่ยก็มีร่างกายที่แจ่มใสมีความพร้อมในการทำงานครับ แล้วสิ่งสำคัญก็คือเรามีเวลาอยู่กับครอบครัว ลดค่าใช้จ่าย ในการซื้อเหล้านะครับ เพื่อนำเงินที่ว่าเราไปซื้อเหล้าเนี่ยครับ มาใช้จ่ายภายในครอบครัว ได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ဒီနာမည်ကတော့ထလင်းသူဝိုင်းထဲမှာလုပ်တယ်ပေါ့ကိုဖိုးတယ်
ชื่อทานิตูค่ะ แล้วก็ทำงานที่โรงเลื่อยค่ะเลื่อยไม้ค่ะ
ဘောလုံးကန်တာသဘောကျတယ်ဘောလုံးမှာသဘောကျတယ်
เขาบอกว่าเขาเล่นกีฬาสองกีฬาค่ะ อันแรกก็คือว่าเล่นฟุตบอลค่ะ แล้วก็อันที่สองชอบเล่นวอลเลย์ค่ะ
ဘောလုံးကတော့အလုပ်ပြီးတဲ့ချိန်ကစားတယ်ပိတ်ရက်တွေတော့ကစားတယ်ဘောလုံးကစားတော့ညောင်းညာပြေအောင်ပြီးတော့သူ့တက်ကလည်းကောင်းတယ်
เขาบอกว่าเวลาเวลางานหยุดใช่ไหมคะ เวลาเราเลื่อยไม่เลื่อยแล้วก็วันหยุดนั้นก็จะไปเล่นค่ะ แล้วก็เวลาเล่นเสร็จแล้วกันเห็นว่าร่างกายของเขาใช่ไหมคะ ก็จะเบาไปแล้วก็เห็นว่าไม่เหนื่อยแล้วก็
ဘောလုံးကန်တာဘောလုံးကန်တာတော့သူတော့ကျွန်တော်ပြတာပေါ့ခန္ဓာကိုယ်တော့လည်းမဖြစ်တော့ဘူးပြီးတော့ဘောလုံးကကန်နေဆိုညောင်းပေါ့မကန်တဲ့နေနဲ့ညောင်းတယ်ဘောလုံးပုံမှန်လေးကန်နေနေဆိုတော့ညောင်းညာပြေရဲအလုံးလုံးလေးရှိနေတာတော့လုံနိုင်တာပေါ့ခံနိုင်ရှိပါဘူးဝိုင်းတော့မတက်ရက်နေတယ်ဆိုတော့အားကစားလုပ်ပြီးတော့ခြေရောက်တရားသူ့တက်တော့ကောင်းတယ်ညောင်းညာပြေအောင်လို့
เขาบอกว่าเวลาเล่นบอลเสร็จแล้วใช่ไหมคะจะมาทำงานนั้นก็จะไม่เหนื่อยค่ะทนเหนื่อยได้ แล้วก็ยืนนานๆก็จะไม่แข็งไม่ไม่ไม่เมื่อย แล้วก็เหมือนทำงานแล้วสบายค่ะ
ဒီခေါင်ကပြတော့ပြမှာတော့ထောက်ပံ့ပွဲတွေပြီးတော့ဒီဖိတ်ခေါ်ပွဲတွေတော့ကန်တယ်ပွဲအမှာတော့ဟိုကတော့ကွင်းလေပေါ့ကွင်းလေမှာဆော့တယ်ပြီးတော့အောင်မြင်လို့ရတယ်ကျွန်တော်ရတယ်ဒီပထမဆုံးတော့ဒုတိယတတိယလို့ရတာပေါ့ဟုတ်လားတင်လား
เขาบอกว่าเขาเคยไปเล่นที่คาวะค่ะ แล้วก็มีชนะมาสองครั้งค่ะรางวัลที่สองกับรางวัลที่สาม
ထောက်ပံ့